กันที่ข่าวนี้กันบ้างต้องบอกว่าหลายคนเป็นห่วงเป็นใยหลังจากที่มีข่าวออกไปนะฮะกรณีของพี่เอกสรพงศ์ชาตรีใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับเมื่อวานนี้นะครับทางพี่บิณฑ์หรือว่าพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับช่วงบ่ายได้ออกมาตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์นะครับอัปเดตถึงอาการข่าวคราวการป่วยนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวนำเสนอกันไปว่าพี่เอกสรพงศ์ชาตรีนะครับป่วยเป็นโรคมะเร็งสมองก็ทำเอาหลายคนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ โดยล่าสุดพี่บิณฑ์กับพี่เอกพันธ์ได้ขอออกมาแก้ข่าวนะครับโดยบอกว่าพี่เอกสรพงศ์ชาตรีเนี่ยเป็นมะเร็งสมองนั้นไม่เป็นความจริงมันเป็นเพียงข่าวลือที่ออกมาผิดนะครับเพราะจริงๆเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยพี่เอกแกป่วยเป็นมะเร็งที่ปอดด้านซ้ายซึ่งได้มีการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อมะเร็งออกไปแล้วแล้วก็รักษาตามอาการจนกระทั่งพี่เอกเนี่ยกลับมาแข็งแรงสามารถกลับมาทำงานถ่ายละครได้ตามปกตินะฮะ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาการของพี่เอกกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งโดยทราบข่าวจากคุณเดือนก็คือภรรยาของพี่เอกนี่แหละเป็นคนโทรศัพท์มาบอกนะครับว่าพี่เอกไม่สบายก็เลยพากันไปเยี่ยมในช่วงเดือนกุมภามีนาปีที่แล้วซึ่งอาการตอนนั้นนะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของพี่เอกที่ดูร่างกายเนี่ยไม่ค่อยจะแข็งแรงก็เลยถามแกไปว่าพี่เอกจำผมได้ไหมแกก็มองหน้าแล้วหันไปถามภรรยาว่าใครอย่างนี้นะฮะ ก็บอกว่าบินกับเอกพันธ์ไงแกก็บอกอ๋อโอเคจำได้โดยเมื่อช่วงเช้านะครับก่อนมาแถลงข่าวนะครับของเมื่อวานนี้พี่บินกับพี่เอกพันธ์ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมพี่เอกสรพงษ์ที่โรงพยาบาลมาก่อนนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับคุณเดือนภรรยาของพี่เอกสรพงษ์ด้วย ซึ่งอาการของพี่เอกสรพงษ์ครั้งนี้นะครับเชื้อมะเร็งกลับมาที่ปอดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังพบว่ามีเชื้อกระจายไปทั่วร่างกายแต่ยังไม่ได้ลามไปถึงสมองตอนนี้คุณหมอกำลังให้ยาระงับอยู่นะครับใช้เวลารักษาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็เกือบปีหนึ่งแล้วนะครับอาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ แต่ที่เจ้าตัวต้องเข้าห้อง ICU ฉุกเฉินเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอาการของโรคมะเร็งนะครับแต่เป็นเพราะว่าพี่เอกเนี่ยทานกล้วยน้ำว้าแล้วสำลักกล้วยเข้าไปติดอยู่ในหลอดลมทำให้หายใจไม่ออกก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้นะครับยังอยู่ในห้อง ICU แต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วช่วงเช้าที่เข้าไปเยี่ยมเนี่ยคุณหมอก็ได้เอาเครื่องช่วยหายใจออกแล้วแล้วพี่เอกเองก็มีสีหน้าดีขึ้นสดใส กว่าครั้งที่ไปเยี่ยมเมื่อปีที่แล้วมากนะครับคาดว่าอีกไม่กี่วันก็คงจะกลับบ้านได้
โดยคุณเดือนนะฮะต้องบอกว่าเป็นภรรยาของพี่เอกสรพงษ์นี่แหละฮะเขาบอกนะบอกว่าเนี่ยพี่เอกอ่ะไม่ได้สำลักกล้วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะคือถ้าไม่ได้สำลักกล้วยเนี่ยคือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลก็จะต้องทำการรักษาตัวอยู่ที่บ้านนี่แหละซึ่งอาการก็สามารถเดินได้ปกตินะฮะแต่เวลาจะลงบันไดอ่ะก็ต้องอาจจะมีคนต้องคอยประคองเวลาลงบันไดนิดหน่อยนะฮะและความจำก็คือจำได้หมดทุกอย่างพร้อมกับฝากถึงแฟนๆของพี่เอกนะฮะบอกว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งที่สมองนะฮะเพราะพี่เอกอ่ะไม่ได้เป็นมะเร็งที่สมองแต่เป็นมะเร็งที่ปอดนะฮะแต่ตอนนี้อาจจะกระจายไปที่อื่นนิดหน่อยตอนนี้รักษาอาการ
ก็อยู่ที่บ้าน คอยประคอง
ตามอาการอยู่นะฮะขอให้ทุกคนเบาใจแล้วก็คลายกังวลได้เลยนะฮะ
ส่วนเรื่องที่พี่เอกสรพงศ์ชาตรีมีอาการจำบทไม่ได้จนต้องถอนตัวจากละครพี่บินกับพี่เอกพันธ์เนี่ยก็บอกว่าก็มีส่วนมาจากมะเร็งที่ปอดที่ทำให้ภาวะร่างกายเนี่ยมันผิดปกติก็เลยอาจจะส่งผลให้ทำอะไรช้ากว่าคนอื่นเนี่ยประมาณ 3-5 วินาทีรวมถึงมีผลมาจากยาที่พี่เอกใช้รักษาอาการมะเร็งด้วยซึ่งต้องรับประทานทุกวันนะครับก็อาจจะทำให้มีอาการเบลอๆจะทำอะไรก็จำใครจะทำอะไรหรือว่าจะจำใครเนี่ยก็ต้องใช้เวลาคิดนิดนึงพอพี่เอกรู้ตัวเขาก็ขอถอนตัวออกจากละครนะครับก่อนหน้านี้เพราะกลัวว่าจะทำให้เสียงานแล้วก็ละครเนี่ยอาจจะล่าช้าซึ่งพี่เดือนภรรยาของพี่เอกเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้พี่เอกมียาที่ต้องไปฉีดทุกเดือนเข็มละ 180,000 บาทนะครับซึ่งถ้าฉีดครบโดสแล้วพี่เอกก็น่าจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ตอนนี้ฉีดไปประมาณ 4-5 เข็มแล้วนะฮะ ไปฟังเสียงพี่บินกับพี่เอกพันธ์กันหน่อยฮะ
เยี่ยมตอนประมาณสัก5 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นมะเร็งที่ปอด
ปอดไม่ใช่ลำไส้นะไม่ใช่ลำไส้
นะครับที่ปอด ครับแล้วก็พี่เอกก็ตัดไปประมาณสัก 4-5 นิ้วมั้ง
เจาะปอดเอาไปตรวจ
ตัด แล้วก็เป็นพบเป็นเชื้อมะเร็งก็ตัดออกไปนะครับตัดออกไปจากนั้นประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วตัดไปที่ปอดด้านซ้ายนะปอดด้านซ้าย
ครับ
แล้วก็รักษาตามอาการมาตลอดจนกระทั่งพี่เอกนี่แข็งแรงดีก็กลับไปถ่ายหลวงตาถ่ายนู่นถ่ายนี่มาก็ทำงาน
เขาทำงานได้ปกติ
ปกติจนกระทั่งมาปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วอาการของพี่เอกเนี่ย มันก็กลับมาอีกทีหนึ่งก็เป็นมะเร็งก็ที่เดิมนะฮะ
มะเร็งปอดกลับมา
ที่ปอด
กำเริบกลับมากำเริบ
กำเริบนิดหนึ่งแล้วก็มีเชื้อบ้างที่กระจาย ไปกระจายตามร่างกายนะครับเราก็รู้สึกว่าเดือนเขาบอกไม่เป็นไรตอนนี้กำลังเรื่องยาให้ยาอยู่ระงับในสิ่งที่ตรงนั้นไป
อ่า
ถ้าต้องใช้เวลาก็คือ เนี่ยประมาณมีนาตอนนี้ก็ประมาณก็จะปีแล้วนี่ฮะก็อาการมันก็ ทรง ดูแลแล้วก็แกก็อยู่อย่างเงี้ย
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นตลอดดูแล
ดีขึ้นครับดีขึ้น
แต่ที่มาเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถึงเข้า
9 กุมภาที่ผ่านมา
ICU กับ ฉุกเฉินเพราะว่า พี่เอกไปทานกล้วยน้ำว้า มีคนมาฝากมาให้ว่าพี่เอกนี่อยากทานเพราะพี่เอกไม่ได้ทานก็มีคนเอากล้วยน้ำว้าฝากให้พี่เอกพี่เอกก็ทานแต่ไม่ได้กลืน
อืม
ก็เก็บไว้ที่บริเวณแบบเหมือนคนป่วยกินอะไรก็เก็บไว้ที่แก้มกระพุ้งแก้ม แล้วก็พอลืมนึกขึ้นได้ก็กลืน จังหวะกลืนนั่นแหละครับแล้วก็ดื่มน้ำไปด้วยสำลัก กล้วยก็เข้าไปในหลอดลม
สำลัก
ทำให้พี่เอกเนี่ยอาการ คือน้องเดือนก็ตกใจ
หายใจไม่ออก
แบบ
อืม
ตอนนั้นเข้า ICU เข้าช่องฉุกเฉินของโรงพยาบาลตอนนี้ก็อยู่ในห้อง
ไม่ ห้องฉุกเฉิน
ICU นะครับแต่ที่เราเข้าไปเยี่ยมเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย หน้าพี่เอก ดีกว่าครั้งที่เราไปเยี่ยมอีก
ข่าวออกไปว่าเป็นมะเร็งสมองอะไรอย่างเงี้ยฮะมันคือยังไงทำให้ประชาชนหรือว่าแฟนๆหนังแฟนๆละครของคุณสรพงศ์ ชาตรีเนี่ยตกใจกันมากเพราะว่าถ้าเกิดว่า ถึงสมองแล้วเนี่ยมันเป็นอาการที่หนักนะฮะ
ไม่เลยครับหมอบอกว่าไม่ใช่เลยนั่นคือเป็นข่าวลือที่ออกไปจริงๆแล้วพี่เอกก็แค่ เชื้อมะเร็งกระจายตามร่างกายแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นมะเร็งที่สมองไม่ใช่เลย
ที่ปอด อ๋อ
ณตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับตามระดับตลอด
ที่จริงแล้วถ้าเกิดเขาไม่สำลักอาหารเนี่ยนะครับ
ก็
ก็อยู่ที่บ้านเหมือนรักษา
เหมือน สีบ้าน
ยาอะไรต่างๆอยู่ที่บ้านพี่เอกก็ดีวันดีคืน
ใช่ครับ
น้ำหนักเพิ่มน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นด้วย
เพิ่มขึ้น
นะครับ แล้วก็หน้าตาก็สดใสคุณเดือนนะครับคุณเดือนเขาบอกว่าพี่เอกเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านถ้าเกิดไม่สำลักอาหารก็สามารถที่จะ เดินอะไรเหินได้อะไรได้ก็
เหินไม่ได้เดินได้อย่างเดียว
เดินได้ฮะเดินได้แล้วก็มีคนประคับประคองอาจจะลงบันไดมานิดหน่อยนะครับก็
พูดได้นะจำได้อะไรได้หมด
ใช่ก็ขอให้ทุกคน เบาใจแล้วก็คลายกังวลได้เลยนะครับยาที่พี่เอกในการรักษามะเร็งเนี่ยนะฮะยาเนี่ยอาจจะมีส่วนทำให้รู้สึกว่าเบลอ
ที่ เบอร์แล้วช้าจะพูดอะไรช้า
เบลอและช้านิดนึงนะครับกว่าจะทำอะไรหรือจะนึกอะไรจะจำใครเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
พี่เอกรู้ตัวนะก็ถึงถอนออกจากละครนะบอกว่าโอเคผม รู้สึกว่ามันจะช้ากว่าคนอื่นนะพอเราจะนึกอะไรแล้วพี่เอกต้องเขาเลยไม่เล่นน่ะคือถอนตัวออกมาเอง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นพี่เขาจะรู้ตัวไงว่าโอเคอาจจะถ้าเล่นไปหรือรับงานอะไรใครแล้วมันทำให้งานเขาเสียหรือว่างานล้าช้าพี่เอก ก็จะไม่ทำ1 2
พี่เขาโชคดีมียาดีนะฮะมียาดีที่ รักษาเฉพาะจุด นะครับรักษาเฉพาะจุดได้เลยนะครับคุณเดือน ภรรยาบอกว่า ตอนนี้ ถ้าเกิดยาตอนนี้ ต้องหาหมอทุกเดือนนะฮะต้อง มาทำอะไรทุกเดือนทุกเดือนไม่รู้ครับถ้าครบโดสแล้วเนี่ย พี่เอกน่าจะกลับเพราะว่ารู้สึกว่าเข็มนึงเท่าไหร่นะเห็นคุณเดือนบอก
180,000
180,000นะ
ต่อเข็มที่ฉีด
ต่อครั้งหนึ่งที่มาที่ฉีด นะครับ โอ้โหอันนี้โดสนี่เราไม่ได้ถามว่าสักหมดกี่เข็มนะครับ
ตอนนี้ฉีดไปประมาณ 4-5 เข็มแล้ว
แต่ก็โอเคนะครับเพราะว่ากำลังใจของทุกๆคนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ
เอาเป็นว่าคุณเดือนภรรยาของพี่เอกสรพงษ์ก็ขอฝากเราสองคนกราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่เป็นห่วงพี่เอก ถ้าตามแผนที่รักษานะอีกไม่เกิน5 วันหรือ1 อาทิตย์เนี่ย พี่เอกสามารถกลับบ้านได้
นะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกสรพงษ์ด้วยนะฮะแฟนๆที่เป็นห่วงก็ คลายความเป็นห่วงได้บ้างเพราะอย่างคนใกล้ชิดก็ออกมาเปิดเผยอาการแล้วนะ
ให้ได้ทราบกันนะครับ